เลสเตอร์ซิตี้ออกแถลงยืนยันว่าชนะอุทธรณ์ในคดีที่พรีเมียร์ลีกยื่นฟ้องสโมสร เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในข้อหาละเมิดกฎการเงินรอบปีบัญชี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม คณะกรรมการอุทธรณ์ตัดสินให้เลสเตอร์ซิตี้รอดพ้นจากการถูกตัดแต้ม เนื่องจากพิจารณาว่าสโมสรไม่ได้ละเมิดกฎการเงินของพรีเมียร์ลีก และพรีเมียร์ลีกไม่มีอำนาจพิจารณาคดีดังกล่าว ในเวลาที่เกิดการกระทำความผิด เนื่องจากเลสเตอร์ซิตี้ไม่ได้เป็นสมาชิกพรีเมียร์ลีกในขณะนั้น เลสเตอร์ซิตี้จบรอบบัญชีหลังจากตกชั้นไปจากพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนชิพกลางปีก่อน คณะกรรมการอุทธรณ์ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเลสเตอร์ซิตี้ผิดกฎการเงินระหว่างที่ยังอยู่ในพรีเมียร์ลีก ด้านคุณต๊อบ อัยวัฒน์ ศรีวัฒนประภา ประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ กล่าวว่า ผมขอบคุณคณะกรรมการอุทธรณ์ที่ตัดสินคดีนี้อย่างเที่ยงตรงตามกฎของพรีเมียร์ลีก และคืนความเป็นธรรมให้สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ที่ผ่านมาเราได้รับการปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม และจำเป็นต้องต่อสู้คดีนี้ เพื่อปกป้องสโมสร และแฟนบอลของเรา ผมโล่งใจที่คดีนี้จบลง สโมสรของเรายังคงมีความท้าทาย ในการเล่นในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ซึ่งเราจะทำให้ดีที่สุด ในขณะเดียวกัน พรีเมียร์ลีกออกแถลงการณ์ว่า พรีเมียร์ลีกมองว่าคำตัดสินของคณะกรรมการอุทธรณ์ไม่ได้คำนึงถึงเจตนารมณ์ของกฎการเงิน และมันจะเปิดช่องให้สโมสรที่ฝ่าฝืนกฎ มีโอกาสรอดพ้นจากความรับผิดชอบในสถานการณ์เช่นนี้ เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งที่พรีเมียร์ลีกจะสามารถบังคับใช้กฎอย่างสม่ำเสมอ เพื่อรักษาหลักการของความยุติธรรม ตอนนี้เราจะพิจารณาการดำเนินการขั้นต่อไป เพื่อทำให้แน่ใจว่าจะเป็นไปตามหลักการดังกล่าว